สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 22 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 5 กับ 8 นะคะ 60 62 63 65 68 69 90 91 93 95 96 98 895 959 596 693 582 นะคะ จับคู่ก็ 6 5 5 6 6 8 8 6 8 9 9 8 9 5 5 9 นะ ต่อไปบ่าย 9 กับ 3 2 กับ 6 ที่จริงมัน 9 กับ 2 เนี่ย 3 กับ 6 แต่เราจับ 9 กับ 3 ให้นะ 90 91 92 93 94 96 97 30 31 36 37 39 ถ้าเป็น 2 ก็ 20 24 26 28 29 นะคะ 6 ก็ 60 62 64 68 69 เนาะ พอ 6 เราลงไว้ทางนี้ละ 3 ตัวก็ 926 693 636 292 นะคะ จับคู่ก็ 92 29 96 69 32 23 26 62 เนาะ 6 กับ 9 มันเหมือนกัน 5 กับ 8 3 กับ 2 ต่างกันเนาะ ก็จับใส่กันเลย 852 853 692 693 698 695 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ